สวัสดีค่ะวันนี้อยู่กับ Chanya Channel เช่นเคยนะคะสำหรับวันนี้นะคะที่บ้านเราก็มีบาร์บีคิวปิ้งย่างนะคะวันนี้เราก็เลยจะมาเตรียมทำการหมักไก่เพื่อจะที่จะนำไปปิ้งย่างนะคะวัตถุดิบของเราก็มี ไก่ตัวใหญ่ๆค่ะ ซอสปรุงรสฝาเขียว ซอสหวาน เกลือ กระเทียม เม็ดผักชีนะคะ แล้วก็พริกสดสำหรับทำน้ำจิ้มค่ะเราไปดูขั้นตอนในการเตรียมซอสสำหรับหมักไก่กันเลยค่ะ เม็ดผักชีนะคะนำมาโขลกเลยนะคะ จากนั้นนะคะก็ใส่กระเทียมเลยค่ะ จากนั้นก็ใส่ซอสฝาเขียวเลยค่ะ กะปริมาณเอานะคะว่าไก่ตัวใหญ่ขนาดไหน จากนั้นก็ใส่ซอสหวานค่ะ กะปริมาณเอาเช่นกันนะคะว่าไก่เราเยอะขนาด จากนั้นก็ใส่เกลือค่ะ เราจะทำรสชาติจืดๆไว้ก่อนนะคะเพราะถ้าเกิดว่ามันเค็มเราไม่สามารถแก้ไขได้ จากนั้นนะคะ เราก็เติมน้ำเล็กน้อยนะคะเพราะว่าน้ำซอสของเราค่อนข้างที่จะเหนียวหนืดนะคะ เห็นไหมคะเราก็จะได้น้ำซอสออกมา เมื่อเราเมื่อเราได้น้ำซอสแล้วนะคะเราก็จะมาทำการ เขาเรียกว่าอะไรนะทำไก่อย่างเงี้ยค่ะให้เพื่อให้น้ำซอสนะคะซึมเข้าไปในเนื้อไก่นะคะ ก่อนที่จะนำน้ำซอสลงหมักนะคะ ทำไปทั้งตัวไก่เลยค่ะ วันนี้ไก่ค่อนข้างที่จะตัว หลังจากนั้นนะคะเราก็จะเปลี่ยน มาใส่หม้อใหญ่ๆเลยค่ะแล้วก็เทน้ำซอสที่เราเตรียมไว้ลงไปเลยนะคะ จากนั้นนะคะก็คลุกเคล้าให้เข้ากัน คลุกเคล้าให้เข้ากันก่อนนะคะ น้ำซอสของเรามันไม่ท่วมไก่เนี่ยต้องพยายามที่จะคลุกเคล้าให้เข้าให้เข้ากันก่อนดีนะคะ สุดท้ายเราก็ได้ไก่ อบที่ยังสุกไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์เต็มนะคะ เดี๋ยวเราก็จะทำการ เอาไป ย่าง เอาไปปิ้งย่างต่อไปเพื่อทำบาร์บีคิวปิ้งย่างค่ะ